แสดงว่าตัวสีที่ทำโอเค มันมี บ่งบอกว่า ชิ่งอาร์คที่เป็นวงกลมยังไง
น่าจะโอเคนะอาจารย์
อืมน่าจะโอเคเพราะถ้ามันได้ไม่
คือ ไอบอร์ดเก่าที่ผมลองเล่นน่ะเวลา e stop อ่ะ
อืม
มันบางทีมันเลยตรงนี้มาประมาณตรงนี้เลย
อืม
ที่ผมปัญหาที่ผมเจอนะ
อืม ทีนี้ต้องดูว่าลักษณะการกดตรงนี้อะกับตัวนั้นน่ะเธอกดที่ตำแหน่งคล้ายๆหรือไล่เลี่ยกันหรือเปล่าด้วยนะ
อ๋อครับ
เออบางทีพอมันอยู่ในช่วงที่จะ move ออกเงี้ยแล้วเธอไปกดเนี่ยอ่ะอันนั้นอ่ะมันอาจจะให้ผลที่แบบ ข้าม step ไปเลยอ่ะ
อืม
กลายเป็นผลเป็น error อย่างที่เธอบอกก็ได้นะเธอต้องดูด้วยว่าจุดที่เธอกดอ่ะ
ครับ โอเคครับจบแค่นี้เลย
อืมนั่นแหละมันก็โอเคอ่ะแล้วอะไรอีกมีปัญหาอะไรอีก
ครับ
โชคดีนะ เออ